เราทั้งสองคนนะคะเป็นตัวแทนจากคณะวิทยาการจัดการค่ะ
สาขาการจัดการโลจิสติกส์ครับ
ค่ะเรานะคะมีหน้าที่มา present concept คัทเอาท์ของเราคือจังหวัดหนองคายนั่นเองนะคะคำขวัญประจำจังหวัดหนองคายนะคะ มีว่าวีรกรรมปราบห่อรวงพ่อมาใสสะพานไทยลาวค่ะ ซึ่งของดีของดังของเด่นจังหวัดหนองคายนะคะ นอกจากจะเป็นวัดละกามีเมืองที่น่าอยู่อันดับ7ของโลกแล้วนะคะแต่ยังมีตำนานเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคค่ะสถานที่ที่ปรากฏบั้งไฟพญานาคนะคะอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยค่ะ จังหวัดหนองคาย ลักษณะของบั้งไฟพญานาคนะคะ จะเป็นลูกไฟกลมๆนะคะลอยขึ้นเหนือน้ำสู่อากาศค่ะแล้วก็หายวับไปกับตาเลยค่ะแต่ถ้าผู้ใดนะคะ อยากเบิ่งด้วยตาของตัวเองนะคะ วันถึง15ค่ำเดือน11เท่านั้นค่ะที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
ครับผมจังหวัดหนองคายนะครับ เมืองน่าอยู่อันดับ7ของโลกนะครับ เป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงแม่น้ำสายแห่งชีวิตที่หล่อเลี้ยง ชาวจีน พม่า ลาว ไทย กัมพูชา และไหลลงปากอ่าวที่ประเทศเวียดนามครับ หนองคายเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวมากมาย อย่างที่รู้จักกันดีก็คือบั้งไฟพญานาคนะครับ บั้งไฟพญานาคหรือที่รู้จักกันดีว่าบั้งไฟผี เป็นปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าพญานาคเป็นผู้ทำขึ้นมาครับ ลักษณะจะเป็นดวงไฟกลมสีแดงลอยขึ้นมากลางน้ำและลอยหายวับไปในอากาศ เหตุการณ์นี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และใครทำครับ
เพราะฉะนั้นนะคะสาขาการจัดการโลจิสติกส์ของเราพร้อมที่จะนำเสนอผลงานแล้วค่ะ แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็ หัวใจ จะโลกที่รู้ แต่ไม่มีวันเป็นจ้า เป็นอะไรอ่ะ หลับได้ มาจะตรวจตรวจตรวจ ตรวจหัว ตรวจไหล่ ตรวจตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่ตูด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 
ป้าป้าหลบไป ทำอะไรอ่ะ ที่เข้าเรื่อง คิดว่าสวยป้า ของจริงอะแกมันต้องอย่างนี้ แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนกับเขา เหมือนจะพร้อมจะหมดแรงยังไงคงจะมีบางที่มันคำแพ้ เสียใจ แต่ไม่แค่ หัวค่ะพี่จาน ฉันไปไหนมาคะพี่
อีไว ลูกอยู่ไหน
ลูกเด ลูกเดเป็นหน้าของแม่ ลูกเดอยู่ไหนลูก
เย็ด
เทวดาของแม่เทวดาของแม่ เทวดาของแม่ ของใจ
อ่ะ
พ่อเป็นสาวจานไหนมาแม่งโคตรเฟี้ยวจริง
อาจารย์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 สวัสดีครับครับครับ ไอ้ไข่อาจารย์
มึงดู ดู ดู บอกยัง กูบุกเซกับมึงกู พวกมึงพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วมึงว่าตามกู
ไอ้วัดเร็ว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 
นะโม สบู่สบู่เฮบะเฮยะบะละบูเฮบะละบะละบูเฮบะละบะละบูเฮ เซละมา อ้าวงง งงไหม งงไหม งง งงสิงงสิกรรมการครับ งงไหมครับ อานาปัจชเยปฏิเทเทนะปัจชยาปฏิเทเทถึง
เอ้ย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 อ้าว
ปัจชโยอปฏิตื้อตื้อตื้อ
อะไรกันอะ เป็นบ้าใช่ไหม
ไม่ได้เป็น
ไม่ตรวจตรวจตรวจ ถอดถอดถอด ไม่ถอดใช่ไหม
ตลอด นับหนึ่ง 2 5 6 6ครับ หมดหัวครับ
ลีโจ๊กโล
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแหมแต่งตัวสวยละ ไอ้อะไรมึงอ่ะ โอ้ย หวาย
กูว่ากูไม่ได้ทำ นางเป็นอะไรของนางด้วยนะคะ แรก แค่ดูครั้งหลังจากง่ายๆค่ะฉันพูดอย่างเดียวคงไม่พอ ว้าว
เฮ้ยมึงลงมานี่ไป อ่ะมึงอยู่กันเงี้ยไปอ่ะ
น้องสาว
อะไรเหรอ
เอาตังค์ไม่ไปอ่ะ
ค่าอะไรอ่ะ
ข้ารักเองไง น้องสาวจะกลัวอะไรอ่ะ
เขินจังเลยไม่ได้กลัวนะกลัวที่ไหนอ่ะ สแตนกลัวหรือเปล่าอ่ะกลัวที่ไหน 3 4
อีหวาย พี่ไปลบ
ไหวรักพี่นะคะ
มากันไหนอะ
ไหวรักพี่แบบ too much so much very much นะคะ
อาจารย์ พ่อไปไหน ไปหนองคาย ไปหนองคายพี่จารย์
น้องแบบน้องแบบ
วีรกรรมปากพ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานมิตรภาพไทยลาว Welcome to หนองคาย เจเลต เจเลต ขึ้นหนึ่ง ขึ้นหนึ่ง
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8
5 6 7 8
ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบันบทเพลงประจำสถาบันที่อายิ่งระวังระวัง5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรานักสู้ทน
เกษตรเข้าผจญตั้งตนเล็กลงปลุกใจจิตใจเกษตรเข้มแข็งรวมแรงรวมกายรวมใจเกษตรต้องเอากินได้พร้อมใจรวมกันเกษตรศาสตร์เรารักเราเรารักสู่ธรรมเกษตรเข้าประจำหากทำงานทุกสิ่งอันเกียรตินำเกษตรเฟื่องฟูพวกเราสิ่งคู่เดียวกันเกษตรรวมใจฝ่าฟันหมายมั่นคิดดี เกียรติศรีเราเชิดชู คงอยู่เขียวขจี ชาวเกษตรสำรวมชีพทำดีเพื่อชาติไทย เกษตรศาสตร์นำกสิกรรมไทยไว้รุ่งเรืองเกษตรศาสตร์เป็นเรืองบ้านเมืองให้รุ่งหน้าไปเกษตรนำของศักดิ์สิทธิ์ให้มีทั่วดินแดนไทยอุดมจตุปัจจัยแคว้นไทยรุ่งเรือง
5 6 7 8ชีวิตสุขสันต์พร้อม
3 4เราเอาเราเอาเราเราเราเอาเราเราสิพานานามาเวกา ยาจัดการ เกษตรโอลาเสริมวิชาการในศรีราชา เราตั้งภาคภูมิใจถ้าน้องพี่ได้เป็นนิสิตนา สัญลักษณ์ของเราสีฟ้าชื่นในตาชื่นใจ
5 6 7 8
เราลูกละจิตลูกละจิตเรามาเชียร์เหนื่อยอ่อนเพลียกองเชียร์ไม่เคยหวั่น สู้ไม่ได้สู้ตายสู้มันลูกละจิตไม่ยอมพ่ายใครพ่ายใครเอ้าเราลูกละจิตลูกละจิตเรามาเชียร์เหนื่อยอ่อนเพลียกองเชียร์ไม่เคยหวั่นสู้ไม่ได้สู้ตายสู้มันลูกละจิตไม่ยอมพ่ายใครพ่ายใครเอ้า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 
5 6 7 8
ให้มาลวีอารีลูกศักดิ์ศรีเชิดชูสู้มันสู้มันเอ้าโลกที่เราเคียงไกลร่วมหัวใจเดียวกันสมาธิฉันเดี๋ยวให้จะไม่ละลอย เรามาเชียร์เชียร์เชียร์ให้เราติดเราเชียร์เรามาเชียร์เราเชียร์เราที่เรา
5 6 7 8
บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอย เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมตี 1 2 3 4 5 6 7 8จะบินแล้วนะจะบินแล้วนะจะบินแล้วนะ6 7 8
5 6 7 8 1 5 6 7 8 3 4 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 ลุง เอ็กกี้กี่โมงผม 3 4
5 6 7 8 5 6 7 8 หลีดสวย Logistics ขอบคุณค่ะ
ให้รู้แล้วว่าใครจะสวยกว่า
หมอพรทิพย์นะ ทำไมไม่ทำให้ตามกับหมอพรทิพย์อ่ะ 3 4ก็สวยอ่ะสวยกว่า ดังก็เปรี้ยวค่ะก็เปรี้ยวนมก็เล็กนี่สวยธรรมดานะบอกเลย
มาสวยเลย เร็วไป ไปเร็ว
Logistics Music ใจ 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 ใจค่ะ
โดนโดนโดน